ร้อนนะช่างนะ ตายมันก็ไม่ไป
เอาไงดี
จากเดิมมาช่างไถ ไถขาวไปเลย อีกหน่อยผมก็จะไม่อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่สบาย
ฮะ
ไม่สบาย ใกล้แล้ว
ใกล้ละ
ใกล้ตาย
เออ
เลยมาตัดครั้งนี้ลา ไป
ไม่คนเรามันไม่ถึงที่ตายไม่ตายหรอก
60แล้วปีนี้ช่างอายุเท่าไหร่
61ครับ
โอ้แก่ผมปีนึงดูเดี๋ยวผมยื่นผมลูก ไปแล้วมีเดียวเขา
โอ้
ผมตายอย่าลืมมางานศพ
อืม
อย่าลืมมางานศพวัดมหาบุตร ศพไม่มีญาติ
เอ๊ะแล้ว ลูกไปอยู่ไหนหมดอ่ะ
ผมไม่มีลูก
อ้าวเมื่อก่อนที่เดินตามอยู่เมื่อก่อนเด็กวัยรุ่นนะใครอ่ะ
อ๋อไม่ใช่นะ
อ๋อเหรอ
รู้จักเลย เขาขอตังค์เขาไป นี่ตั้งแต่เช้ายังไม่กินข้าว
ไม่ที่นานแล้วอ่ะ
ใช่ ผมไม่มีครอบครัวอยู่คนเดียว อาศัยเพื่อนอยู่
ไม่มีครอบครัว
ใครจะไปเอาแก่ขนาดนี้
ไม่ใช่ก่อนหน้านู้นล่ะ
ไม่มีไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมี
นั่งต้นหลังตรงนะครับก้มหัวนิดนึง
เช้ายังไม่กินข้าว
แล้ว ภูมิลำเนาคนที่ไหนกรุงเทพเนี่ยเหรอ
อะไรนะ
ภูมิลำเนาคนที่ไหนอ่ะ
อ๋อ
กรุงเทพหรือต่างจังหวัด
ผมเกิดต่างจังหวัดแต่มาโตกรุงเทพ
อ๋อจังหวัดอะไรครับ
อยู่ขอนแก่น
อ๋อ ก็ญาติที่ของแกนมีมั้ง
ไม่มี ญาติก็ไม่สนหรอกผมไม่มีตังค์เลย
ไม่ใช่ว่าแต่ว่าความเป็นจริงก็มีใช่ไหม
มันมีแต่เขาก็ไม่นับญาติไง
อ๋อ
เราไม่มีเงินนะ ไปเลยไปขอข้าวกิน นี่ตั้งแต่เช้ายังไม่กินข้าวเลย กินน้ำรองท้อง
ทำไมอ่ะ
ยังไม่มีตังค์เลย ขอตังค์เขาก็ไม่ให้ ช่างมีครอบครัวนะ
เมื่อก่อนอะเคยมีแต่เดี๋ยวนี้อยู่คนเดียว
อ๋อแล้วอยู่ไหนล่ะครับ
เลิกกันนานแล้ว
ตอนนี้พักอยู่ไหนครับ
ฮะ
ตอนนี้พักอยู่ไหนอะ
ใครอ่ะ
ช่างอะ
อยู่ที่ ในกระยานอ่อนนุชในสุขุมวิท101
อ๋อแล้วเอาแล้วไปยังไง
นั่งรถแดง
อ๋อรถแดง
ครับ
วันวันตัดผมได้เท่าไหร่
บางวันก็ สามคนสี่คน
อ๋อ
บางวันก็ เกินวันก็ไม่ถึง
วันวันยังได้พันนะ
วันหนึ่งได้พันไหมบางวันก็ได้วันก็ไม่ได้
มันแย่นะเดี๋ยว ไอ้ร้านนี่คนเยอะนะไอ้หน่วย เขาก็เปิดที่หลังช่างนี่นะ
ที่หลังครับ ผมอยู่นี่12 ปีแล้ว
ตัดผมดีนะ ตัดเขามาตัดทุกเดือน2-3 เดือน ไม่เหมือนตัดเสื้อผ้านะ ตัดเสื้อผ้าโหพวกนี้ใส่เป็นปีเลย กินข้าวสุดท้าย และทีนี้แบตเตอรี่มันไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยนะ
ครับ
ชาร์จไฟ ชาร์จที่มันตัดได้อยู่กี่ชั่วโมง
นั่นก็อยู่ที่เราใช้
ประหยัดค่าไฟดีนะ ค่าไฟเดือนกี่ตังค์อ่ะ
เออ2,000กว่าถึง3,000กว่ามันก็ไม่แน่นอนหรอกครับ
ไม่ได้เปิดแอร์ไหม
เออ
ข้างหลังไถขาวเลยนะ ช่างเล่นหวยป่ะ
แต่ลอตเตอรี่
เออลอตเตอรี่งวดนี้ช่างต้องซื้อ28ข้างล่าง
อะไรนะ
28
28
ครับผม2882
โอเค
ถ้าถูกเลยถูกแน่ๆเพราะว่าฝัน
โอเค2882ใช่ไหม
ครับผมข้างล่างนะ
อ่ะโอเคแล้วเป็น
ถ้าผมซื้อผมไม่ถูกหรอกเพราะผมไม่มีตังค์ถ้าบอกเขาเขาไม่ถูก
โอเคงั้นผมจะลองซื้อดู
งวดนี้มันออกวันที่ 1นะ
อืม
ตรงกับวันอาทิตย์นะ
โอเคเดี๋ยวผมจะลองหา ดูทั้ง หาดูลอตเตอรี่
ใต้ดินก็ได้ ใต้
ใต้ดินไม่ได้เล่นไง
เออเล่นรัฐบาลดีกว่าชัวร์
ซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่2882ใช่ไหม
ครับผม
โอเค
ขอให้ช่างถูกเลยสาธุ
อ่า
ถูกอย่าลืมเลี้ยงข้าวผม
เออนั้นได้อยู่แล้วแหละ
ผมไม่เอาเลย
ขอให้มันถูกอ่ะ
ช่างอย่าซื้อเยอะเลย ซื้อหลายใบก็พอ คนมีโชคซื้อใบสองใบมันก็ถูกนะ
อืม
คนซื้อไปร้อยก็ไม่ถูก อ้าว
ครับผม
ใส่ขาวเลย ช่างอยู่ทุกวันพุธไหม
ไม่มันแล้วแต่มันมีธุระถ้ามีธุระก็หยุดไปถ้าไม่มีแล้วก็ทำงาน
ดีกว่าเนาะ
เพราะรายได้เรามันไม่ได้เยอะไง
มันไม่แน่นอนเนาะ
ถ้าหยุดก็คือมันไม่มีรายได้เลย
เออ
เราก็ทำ
คนเรามันต้องกินต้องใช้ไง
อืม
คนเราไม่ต้องกินก็ดีนะ ไม่ต้องทำเลย รอมันมา กินน้ำ
ยังไม่ได้กินข้าวเหรอ
ยังเลยไม่มีครับ
งั้นเดี๋ยวผมสั่งข้าวให้กิน
เอาตังค์ดีกว่าจะไปกินหน้าเซเว่น
ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวสั่งแล้วข้าวก็หมูย่างเนี่ยให้เด็กเอาให้
เอาไปสุกี้ดีกว่า
นะ
ใส่ถุง
อ่านั่นแหละเดี๋ยวผมสั่งให้เนี่ยหน้าตึกเนี่ย เดี๋ยวผมจ่ายมันเอง หมูย่างอ่ะ
เนี่ยเอาไปสุกี้ดีกว่า มันมีผักมีอะไรจะได้ย่อยได้ ใส่ถุงอ่ะ เดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านเพื่อนจะได้ไหนเพื่อนกิน ไม่ได้ขอตังค์ถูกเถอะ
ผมมีตังค์ไอ้ค้างกระเป๋าอยู่ใน50 บาทที่ผมให้ไป
เอาแต่เป็นตังค์อ่ะเดี๋ยวผมนั่งกินอยู่
มีให้ไป50 บาทนะ
ครับผม
ผมมีมันมีค้างกระเป๋าจะ50 บาท
สาธุขอให้ตังค์ถูกเถอะถูกวันที่หนึ่งด้วย ได้สักล้าน
แล้วก็เอาเลขมาจากไหนอ่ะ
ฝัน
อ๋อโอเค แล้วเราจะลองเสี่ยงในลอตเตอรี่ดู
แต่ผมซื้อไม่เคยถูกนะเพราะผมมีโชคแล้วไม่มีตังค์เลย
อืม
พอดีแม่ที่ตายก็มาบอก
โอเค
ไปบอกคนอื่นเขาจะให้โชคแต่ถ้าเองซื้อเองจะไม่ถูก
อ๋อ
แล้วพาคนอีกคนหนึ่งเขาไม่ถูกเลย
อ่า
เขาก็บอกผมไม่มีดวงเลย
เดี๋ยว <coughs> ผมจะลองหาซื้อหาดูลอตเตอรี่
ครับ ตัดผมดีนะ10 นาทีก็เสร็จแล้ว ช่างอย่าลืมซื้อนะ
ครับไม่ลืมไม่ลืมเดี๋ยวจะเราไปหาซื้อดู
ขอ ให้ถูกให้
แต่ลอตเตอรี่ก็น่าจะมีอยู่หรอก 2882
น่าจะมี ผมไม่มีตังค์นี่ผมก็ซื้อแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวจะ ลอตเตอรี่น่าจะมีอยู่หรอก
ครับผม จะหายลง
เขาคงจะไม่อั้นไอ้คงจะไม่หมดแผง
ลอตเตอรี่ชัวร์กว่า ใต้ดินถูกเยอะเดี๋ยวมันหนีนะ ไอ้ขาวนะช่าง
ครับ
ร้อนร้อนเวลาตัดผมก็จะแห้ง
ยาวก็มาตัด ผู้สูงอายุก็ ผู้สูงอายุคนไหนไม่มีตังค์จะตัดผมมาบอกมาหาผมอ่ะ
อืม
บอกให้มาหาผมนะจะตัดให้ คนป่วยติดเตียงป่วยติดวินแชร์รู้ออกมาไม่ได้ ก็บอกว่าให้ <coughs> ลูกหลานเดินมาบอกผมจะไปตัดให้
เออผมจะเดินไม่ไหวผม บัตรมีบัตรคนพิการ
อืม แล้วก็ในตึกอะไรนะเดี๋ยวก่อนลืมมันละ ตึกใกล้ๆตึกไพฑูรย์น่ะ
อืม
แล้วก็มีอยู่คนนะพิการผมไปตัดให้ตัดให้ฟรี
อืมดีนะขอให้เจริญเจริญ
ในแยก ประจักษ์และบุตรอะไรก็ผมก็ตัดให้ฟรีแต่เดี๋ยวนี้เสียไปแล้ว
อืม เออ
ยังเหลือนะเหลืออยู่ หมู่บ้านเกษมสันเนี่ย
เออ
ก็ไปตัดให้ผู้หญิงนั่นแหละ
เออนอนติดเตียง
ใช่ใช่ ผู้ป่วยติดเตียงก็บอก ให้ มาไม่ได้ก็ให้ลูกให้หลานหรือวานใครมาบอก
เออเออนั่นนี่ผมจะบอกช่างช่างดีนะ
บอกแล้วบอกมาหาผมที่ร้านจะไปตัดให้
อืม
ไม่มีตังค์ไม่เป็นไร
อืม ช่างนี่ก็เหมือนกันเลย
อ้าวโอเค
เออ ช่างขอให้มีองค์นะ
ได้เอาแล้วเอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวผมมี ตังค์ติดกระเป๋านี่50 บาทแล้วเอาไปกินข้าวนะ50 บาทจริงๆแหละไม่ใช่โกหก มี50 บาทจริงๆนะครับ
ไปช่างเลยั
คร บครับโชคดีโชคดี
ช่างเปิดประตูให้หน่อยผมเดินไป
โชคดีโชคดี
ขอให้ร่ำรวยนะช่างนะ
ครับ
เปิดแล้วนี่
ไปลง ล้ม แกอายุมากแล้วเนาะเห็นกันนานแล้วแกไม่ค่อยสบายไม่มีตังค์กินข้าว ก็เลยให้ไปก็ให้มี50 บาทจริงๆ ให้แกไปกินราดหน้า เพราะแกมาตัดผมนี่ก็รอบนี้รอบที่สองแล้ว <coughs> รอบที่สองแล้วไม่มีตังค์จ่ายก็ไม่เป็นไร ช่วยไป ช่วยกันเท่าที่จะช่วยได้ <coughs> หมดแล้วแกก็มาตัดแต่ก็แกไม่มีตังค์จ่าย วันนี้แกก็มาตัดอีกแกก็ไม่มีตังค์จ่ายเราบอกจะไม่กินข้าวนะแต่เช้าปวดท้อง เลยให้ตังค์ไป50 บาท เอาไปกิน แกจะไปกินราดหน้ามันมีผักหน่อยว่างั้นก็โอเคแล้วกินผัก โอเคเนาะ เพราะแกบอกว่างวดนี้2882จะลองตาม